ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่อง papilloma virus นะครับ papilloma virus มันเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่ก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิง ในคนไทยเนี่ย นะครับ มันก่อให้เกิดหูดหงอนไก่ด้วย แล้วก็มะเร็งปากมดลูกดังกล่าวแล้ว โชคดีตัวที่ทำให้เกิดหูดหงอนไก่ โอกาสเกิดมะเร็งปากมดลูกน้อยไม่มาก นะครับ เชื้อที่ก่อให้เกิดหูดหงอนไก่ที่สำคัญคือสายพันธุ์ 6 และ 11 นะครับ ก่อให้เกิดมากกว่า 80% ของหูดหงอนไก่ นะครับ ส่วนเชื้อที่ก่อมะเร็งปากมดลูกที่สำคัญก็คือสายพันธุ์ 16 และ 18 นะครับ ก่อให้เกิดมากกว่า 80% ของมะเร็งปากมดลูก นะครับ การติดต่อยังไง papilloma virus ส่วนใหญ่ติดต่อทาง เพศสัมพันธ์ คลุกคลีใกล้ชิดกับคนที่มีเชื้อ นะครับ เชื้อยังอยู่ ตามข้อพับขาหนีบอวัยวะเพศภายนอกขาอ่อนด้วย นอกจากอวัยวะเพศภายในแล้ว ในปากคนบางคนที่ได้รับเชื้อมาก่อนจากการร่วมเพศทำออรัลเซ็กอะไรพวกนี้ ก็พบได้ในปากของคนบางคน นะครับ นอกจากนี้ ตามชักโครกที่นั่งชักโครกอะไรพวกนี้ ก็พบเชื้อได้ ดังนั้นถ้าสัมผัสก็มีโอกาสติดเชื้อได้ทั้งนั้นแหละ ตั้งแต่ชักโครกผิวหนังบริเวณอวัยวะเพศขาหนีบขาอ่อนอะไรพวกนี้ ช่องปากของคนบางคนอะไรพวกนี้ก็ทำให้ติดเชื้อได้ นอกเหนือจากการร่วมเพศแล้ว ยิ่งร่วมเพศบ่อยถี่ขึ้นเร็วขึ้น กว่าวัยอันควรก็มีโอกาสสัมผัสเชื้อได้มากขึ้น และโอกาสเกิดมะเร็งปากมดลูกก็มากขึ้นเรื่อยๆตามเวลาที่ผ่านไป นะครับที่ได้รับเชื้อมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เวลาได้รับเชื้อส่วนใหญ่มันต้องมีแผลหรือว่าถลอกอะไรพวกนี้แล้วไปสัมผัส บริเวณที่มีเชื้อก็มีโอกาสติดเชื้อได้แล้ว นะครับ ทีนี้อาการแสดงส่วนใหญ่ไม่มีอาการหรอก นะเชื้ออยู่ใน ตัวเราซ่อนอยู่ที่อวัยวะเพศอะไรพวกนี้ ช่องคลอดปากมดลูกปากช่องคลอดอะไรพวกนี้ นะครับ อวัยวะเพศภายนอกรวมถึงขาหนีบขาอ่อนก็พบเชื้อได้ทั้งนั้นนะ แล้วก็แพร่ได้ นะครับ และยังพบได้ที่ชักโครกอย่างที่กล่าวแล้ว ถ้าเราไปสัมผัสมีแผลถลอกเล็กๆน้อยๆก็ติดเชื้อได้ละ นะครับ ดังนั้นต้องระวังเชื้อมีทุกแห่ง นะครับ รวมถึงในช่องปากของคนบางคนด้วยถ้าไปสัมผัส นะครับ และมีแผลถลอกก็ติดเชื้อได้เลย นะครับ อาการที่สามารถมองเห็นได้บ่อยก็คือมีติ่งตุ่มขึ้นที่ใดก็ได้ตั้งแต่ขาอ่อนขาหนีบอวัยวะเพศภายนอกอะไรพวกนี้ ช่องคลอดปากช่องคลอดอะไรพวกนี้ รวมถึงปากมดลูกด้วย พบได้ทั้งนั้นนะ อาจจะดูเป็นตุ่มหรือติ่งเนื้อเล็กๆสีคล้ายๆผิวหนังบริเวณนั้นนะ ดังนั้นถ้าเห็นตุ่มหรือติ่งเนื้อ ผิดปกติตามที่ดังกล่าว นานเป็นเดือนหรือเป็นสัปดาห์ควรไปพบแพทย์ นะครับ อีกอาการก็คือหูดหงอนไก่พวกนี้ลักษณะเป็นติ่งเนื้อเป็นตะปุ่มตะป่ำคล้ายดอกกระหล่ำสีเหมือนผิวข้างเคียงคือถ้าอยู่ในช่องคลอด ปากมดลูกสีก็สีชมพูเหมือนเนื้อเยื่อของเราถ้าอยู่ที่อวัยวะเพศภายนอกขาหนีบแขนขาก็ ขาอ่อนอะไรพวกนี้ ก็สีจะเหมือนผิวคนคนนั้นเลย นะครับ โชคดีถ้าเป็นหูดหงอนไก่โอกาสเป็นมะเร็งปากมดลูก น้อยเพราะว่าเชื้อพวกนี้โอกาสก่อมะเร็งน้อยกว่า นะครับถ้าเป็นมะเร็งปากมดลูก มันจะไม่มีอาการก่อนช่วงแรกๆนะครับ แล้วตัวหูดหงอนไก่หรือติ่งเนื้ออาจจะคันหรือแสบๆร้อนๆก็ได้ นะครับ ถ้าร่วมเพศก็จะมีเลือดออกได้ที่บริเวณตุ่มหรือหูดหงอนไก่อะไรพวกนี้ ถ้ามีแผลในช่องคลอด ปากมดลูกก็จะมีตกขาวได้ในบางราย นะครับ การวินิจฉัยถ้าเป็นตุ่มเดียวๆการวินิจฉัยอาจจะตัดชิ้นเนื้อไปดู ถ้าเป็นหูดหงอนไก่ก็รักษา ส่วน ถ้าเป็นหูดหงอนไก่ก็มองด้วยตาเปล่าก็วินิจฉัยได้แล้ว นะครับ การรักษาไม่มียารักษานะครับถ้าเป็นหูดหงอนไก่ก็ใช้ ความเย็นจี้ ก็หายได้หรือใช้โพโดไฟลิน 1% อะไรพวกนี้จี้บริเวณตุ่มหรือหูดหงอนไก่ ระวังไม่ให้โดนผิวดีๆรอบๆเพราะว่า ถ้าไปโดนจะทำให้มีอักเสบได้ ต้องจี้ด้วยยาตัวนี้อาทิตย์ละครั้งในพวกนี้นานถึง 4-6 สัปดาห์เลย นะครับ ถึงจะได้ผล พูดถึงเรื่องวัคซีนนี้ก็สำคัญนะกรณีคนที่เคยเป็นแล้วเนี่ย นะครับตัวเชื้อที่เราได้รับแล้วก็อยู่กับตัวเราวัคซีนก็ช่วยไม่ค่อยได้แล้ว แต่ก็ควรจะฉีดเพื่อป้องกันเชื้อตัวอื่นและตัวใหม่ๆที่เราอาจจะเอาเข้ามาอีก ในภายภาคหน้า เพราะฉะนั้นช่วยป้องกันมะเร็งปากมดลูก และเชื้อตัวอื่นที่เราไม่เคยได้รับได้ นะครับมีประโยชน์แน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะฉีด ทุกราย ปัจจุบันวัคซีนมี 3 ชนิด แบบชนิด 2 สายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์ 16 กับ 18 เนี่ย เอามาทำวัคซีนเพื่อป้องกันมะเร็งปากมดลูก ได้ถึง 80-90% แต่ไม่ได้ป้องกันหูดและงอนไก่ นะครับ ถ้าเป็น 4 สายพันธุ์ ประกอบด้วยสายพันธุ์ วัคซีน ที่ทำจากสายพันธุ์ 16 18 6 และ 11 อะไรพวกนี้ สามารถป้องกันมะเร็งปากมดลูกและหูดหงอนไก่ได้มาก แต่ว่าราคาแพงขึ้นประมาณ 6-7,000 บาท ถ้าเป็น 2 สายพันธุ์ราคาประมาณ 2-3,000 บาท นะครับ อีกวัคซีนนึงก็คือเป็น 9 สายพันธุ์เลย มีทั้ง 16 18 6 และ 11 แล้วก็อีก 5 สายพันธุ์ รวมเป็น 9 สายพันธุ์ ป้องกันเชื้อได้มากขึ้น รวมถึงหูดหงอนไก่ มะเร็งด้วย และสายพันธุ์อื่นๆด้วย นะครับ ได้ดีขึ้นกว่าเดิม นะครับ แล้วก็ มันสามารถป้องกันได้ แต่ว่าได้ดีกว่าเดิมจริง แต่ว่ามันราคามันแพงขึ้นมาก นะครับ ครอบคลุมเชื้อได้มากขึ้นกว่าเดิม ราคาประมาณ 1.3 ถึง 1.5 หมื่นเลย ประมาณ 13,000 ถึง 15,000 บาท นะครับ ค่อนข้างแพงหน่อย ทีนี้ถ้าฉีดในเด็กตั้งแต่ 9 ขวบถึงอายุ 45 ปีเนี่ย ปกติเราจะฉีดอายุประมาณนี้ ที่ดีที่สุดคือฉีด 2 เข็มในเด็กอายุ 9 ถึง 15 ปีห่างกัน 6 เดือน งั้นถ้าอายุน้อยๆฉีดแค่ 2 เข็มก็พอละ แต่ถ้าอายุมากกว่า 15 ปี ต้องฉีด 3 เข็ม ฉีดวันนี้แล้วก็อีก 1-2 เดือน เข็มที่ 2 แล้วก็อีก 6 เดือนข้างหน้าเป็นเข็มที่ 3 นะครับ ในเด็กการฉีด 2 เข็มมันได้ผลดีเท่ากับ 3 เข็ม เพราะว่าในเด็กภูมิต้านทานเขาดีอยู่แล้ว ร่างกายยัง แข็งแรงอยู่ พอฉีดปุ๊บภูมิขึ้นดีมากเลย ตั้งแต่ 9 ขวบขึ้นไป ฉีดแค่ 2 เข็มก็พอจนอายุ 15 นะครับ จะดีมากๆ จริงๆต้องฉีดก่อนแต่งงานหรือก่อนเป็นวัยรุ่นหรือว่าวัยผู้ใหญ่อะไรพวกนี้จะดีที่สุด นะครับ ผู้ชายและผู้หญิงควรจะฉีดทุกคนถ้าเป็นไปได้ เพื่อจะได้ป้องกัน ทั้งประเทศเลย นะครับ โอกาสติดเชื้อพวกนี้ก็จะน้อยมากๆ โอกาสอุบัติการของมะเร็งปากมดลูกและหูดหงอนไก่ก็จะลดลงมากๆ เพราะฉะนั้นช่วยรณรงค์ให้เด็กอายุ 9-15 มาฉีดซะ 2 เข็ม นะครับ แต่ถ้าอายุเกิน 15 ถึง 45 ก็ 3 เข็มนะครับ ในต่างประเทศเจริญแล้วก็มีการฉีดตั้งแต่เด็กเล็กเลย อายุ 9 ขวบขึ้นไปช่วยประหยัดวัคซีนได้ถึง 3% ทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนะครับ ก็ฉีดป้องกันมะเร็ง ถ้าเด็กผู้ชายก็สามารถป้องกันมะเร็งอวัยวะเพศได้ด้วย นะครับ มันก็มีประโยชน์แน่นอน นะครับ วัคซีนอาจจะแพ้ได้ในบางราย ถ้าแพ้ ก็คือแพ้ยีสต์เพราะเรานำยีสต์มาทำวัคซีน นะครับ งั้นคนที่แพ้ยีสต์ก็ห้ามฉีด นะครับ เพราะเราใส่สารพวกนี้เพื่อเร่งให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทาน แล้วก็ช่วย รักษาวัคซีนให้ คงทนนาน นะครับ ต่อ papilloma virus ได้ดีขึ้น เพื่อสร้างภูมิต้านทาน แล้วก็ให้เกิดภูมิได้ดีขึ้นต่อ papilloma virus ด้วยใส่สารพวกนี้ลงไป นะครับ แล้วให้วัคซีนอยู่ได้นานอายุยืนนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ